สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุศลจิต พรหมเครือ นักศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับทฤษฎีตามแนว Constructivist หรือที่เรียกกันว่าทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง มี2แนวคิดหลักๆด้วยกันนะคะ แนวคิดแรกก็คือ Cognitive Constructivist เป็นแนวคิดของเพียเจ ซึ่งเชื่อว่าผู้เรียนเป็นผู้สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองด้วยการลงมือปฏิบัติ ส่วนแนวคิดที่2คือ Social Constructivist เป็นแนวคิดของ Vygotsky นะคะ ตามแนวคิดนี้จะเน้นไปที่การปฏิสัมพันธ์ทางสังคมจะมีผลและมีบทบาทต่อพัฒนาการทางสติปัญญาของผู้เรียนนะคะค่ะ ส่วนในคุณลักษณะของ Constructivist นะคะ ก็คือจะเน้นที่ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติสร้างองค์ความรู้ขึ้นด้วยตัวเอง จะส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถคิดเป็นคิดแก้ปัญหาได้จากการที่ผู้เรียนแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะให้ผู้เรียนเรียนรู้แบบตื่นตัว เรียนรู้แบบมีส่วนร่วมก็คือให้เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ครูผู้สอนนะคะ ครูผู้สอนจะทำหน้าที่คอยชี้แนะ คอยแนะนำ คอยช่วยเหลือผู้เรียนนะคะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูผู้สอนจะทำหน้าที่ในการเตรียมสื่ออุปกรณ์ การเรียนรู้ จัดเตรียมสิ่งแวดล้อมทางการเรียนรู้ให้ผู้เรียน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะคะ ส่วนผู้เรียนนะคะก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบในการเลือกในสิ่งที่ตนเองสนใจที่จะเรียนรู้นะคะค่ะ ส่วนสิ่งแวดล้อมทางการเรียนรู้ตามแนว Constructivist นะคะ หมายถึงการจัดการเรียนรู้โดยการนำเอาทฤษฎีการเรียนรู้ Constructivist เข้ามามีส่วนช่วยนะคะ โดยการนำเอาเทคโนโลยีทางการศึกษาเข้ามามีส่วนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยที่ผู้เรียนสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเรียนรู้จากสถานการณ์ปัญหาโครงการต่างๆ จนผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ขึ้นด้วยตัวเองได้นะคะ ค่ะ องค์ประกอบในการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎี Constructivist นะคะ ประกอบด้วย 1. สถานการณ์ปัญหา สถานการณ์ปัญหา หรือ problem based นะคะ เป็นเหมือนประตูด่านแรกที่จะนำผู้เรียนเข้าไปสู่เนื้อหาของบทเรียน ซึ่งปัญหาสถานการณ์ต่างๆ อาจจะสร้างจากเนื้อหาที่ผู้เรียนจะเรียน หรือว่าจะเป็นเรื่องราว สร้างจากเรื่องราวแล้วเชื่อมโยงไปสู่เนื้อหาของบทเรียนก็ได้นะคะ 2. แหล่งเรียนรู้ Resource ก็คือแหล่งรวบรวมข้อมูล เนื้อหาสารสนเทศต่างๆ ที่ผู้เรียนจะใช้ในการศึกษาหรือว่าค้นคว้า เพื่อจะแก้ปัญหาสถานการณ์นะคะ 3. ฐานความช่วยเหลือ scaffolding นะคะ จะเป็นแหล่งที่ผู้เรียนสามารถเข้ามาขอความช่วยเหลือ คือจะมีคนคอยให้คำแนะนำ แนะนำกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนสามารถแก้ปัญหาหรือภารกิจนั้นให้ลุล่วงได้นะคะ 4. การโค้ชหรือ coaching ตามแนวทฤษฎีของ Constructivist นะคะ จะเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ของครูจากเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ มาเป็นผู้คอยแนะนำ คอยให้ความช่วยเหลือ ช่วยชี้แนะให้ผู้เรียนสามารถคิดเป็น แก้ปัญหาเป็น 5. การร่วมมือกันแก้ปัญหา collaboration นะคะ ในส่วนนี้จะทำให้ผู้เรียนเกิดการคิดไตร่ตรอง ร่วมมือกันแก้ปัญหา และสามารถแสดงความคิดเห็นได้ และยังช่วยป้องกันความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของผู้เรียนได้ด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้จะเห็นได้ว่า ทฤษฎีการเรียนรู้ตามแนว Constructivist นะคะ จะเน้นที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ ถ้าท่านใดสนใจสามารถนำทฤษฎีนี้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้นะคะ แล้วพบกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ